เธอตบผู้โดยสาร ตบกันเหรอ ตบมาตบกลับ
เอาเลย
อันนั้นอะไรอ่ะ ค่ะคุณผู้ชายคุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงทั้งคู่ค่ะแค่ตัดผมสั้น ผู้หญิงเปรี้ยว
ค่ะคุณผู้หญิงมีอะไรให้ฉันรับใช้คะ
เบาแอร์ได้ไหมคะหนาว
เบาแอร์คนทั้งลำร้อนแต่ว่า คุณพี่หนาว
พอดี
แล้วหนูต้องเบาแอร์ให้คุณพี่เหรอคะ
ใช่ค่ะได้ไม่ได้
เดี๋ยวว่ากันละกันค่ะ
ว่ากันหมายถึง
ไม่แน่ใจว่ากัปตันโอเคไหมเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปถามกัปตันสักครู่หนึ่งได้ไหมคะ
ทำไมไม่คิดเองล่ะคะมีวิธีการแก้ปัญหาอีกหลายอย่างเลยนะผ้าห่มมีไหมไปเอาผ้าห่มมาให้พี่สิทำไมคิดไม่ได้
ผ้าห่มไม่มีค่ะผ้าห่มหมด
พี่เห็นมีผ้าห่มผืนสีน้ำเงินวางอยู่ตรงเบาะว่างข้างหน้าสุดของใครไม่รู้นะไปจัดการเอามาให้พี่เดี๋ยวนี้
แต่มันก็จะมีแค่ผืนเดียวแล้วผู้โดยสารสองคน
อย่าเรื่องเยอะ อย่าเรื่องเยอะอย่าเรื่องเยอะไปเอามาให้พี่
ใครเรื่องเยอะใครเรื่องเยอะคะเอางี้ไหมคะ
หนู ลูก หนูพี่เป็นใครอ่านคำนำหน้าชื่อพี่ยัง
อ่านแล้วค่ะรองศาสตราจารย์นักโทษชาย
อันนั้นตอนยอนค่ะ
เอาละเอางี้ไหมคะเราก็อาจจะแบบว่าโอเค
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยขอโทษคุณผู้ชายคุณผู้ชายคะคุณผู้ชาย
จากไหนคะ
คุณ
จากไหนคะ
คุณผู้ชาย airplane mode
ประประเด็นคือมันรับสายเองเวอร์
เอาลูกค้าจริงๆเหรอ
ใครไม่รู้สวัสดีครับ
ยังไม่อยู่ในโหมดอ่ะ คุณผู้ชายบนเครื่องบินอ่ะมันต้องเปิด airplane mode มันไม่สามารถคุยโทรศัพท์ได
ฟังนะเธอควรสงสัยก่อนว่าคนโทรมาติดได้ยังไง
้
ก่อนที่จะมาบอกว่าฉันไม่ควรรับสาย
ขายไม่มีแล้ว ไม่เสิร์ฟ
หน้าเมือก
อย่าให้ลงไปเจอข้างล่างนะ ตบตบตบ
เธอตบผู้โดยสาร ตบกันเหรอ ตบมาตบกลับ
เอาเลย
อันนั้นอะไรอ่ะ